กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมไม่มีเรื่องราวหรือว่าข่าวสารเกี่ยวกับด้านการจัดซื้อหรือจัดหายุทโธปกรณ์ของชาติใดมารายงานให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ แต่ว่าผมอยากจะมาชวนคุยสักหน่อยครับ โดยในวันนี้ก็ยังคุยเกี่ยวกับเรื่องกองทัพเรือไทยของเราอีกครับ เพราะว่าที่ผ่านมานี่ดีลเรื่องเรือดำน้ำนะครับ ที่รัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าจะตัดสินใจก็ยังไม่เห็นมีการตัดสินใจสักทีหนึ่งบอกว่าจะรอปากีสถานใช้ปากีสถานก็ใช้เรือดำน้ำซึ่งใช้เครื่องยนต์ของจีนนี่ไป2ลำแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มีข่าวคราวหรือบทสรุปสักทีว่าเรื่องเรือดำน้ำนี่จะเอายังไงกัน ในด้านของเรือฟริเกตก็เหมือนกันครับ กองทัพเรือก็เสนอที่จะจัดหาเรือฟริเกต ราคาแพงสมรรถนะสูงจำนวน2ลำ แต่ก็ไม่ทราบว่าจะได้รับการอนุมัติไหมหรือว่าจะได้1ลำต่อ1แบบเรือเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปในปีงบประมาณ 69 นี้นะครับว่าทางกองทัพเรือจะได้รับอนุมัติอะไรบ้าง ตามแผนของกองทัพเรือนะครับ ซึ่งก็ได้ยินกันอยู่เสมอแล้วครับว่าทางกองทัพเรือนี่ต้องการเรือฟริเกตสมรรถนะสูงจำนวน 8 ลำ แต่ดูแนวโน้มแล้วความเป็นไปได้นี่ช่างมืดมนเต็มทีครับ เพราะว่าในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมานี้เราก็ได้เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชมาเพียงลำเดียวเท่านั้นที่เป็นเรือฟริเกตสมรรถนะสูง และการได้เรือลำใหม่สมมุติว่านะครับได้รับการอนุมัติในปี 69 นี้กว่าจะได้ตัวเรือจริงๆก็ไม่ต่ำกว่า 5 ปีเป็นอย่างน้อย ในวันนี้ผมก็เลยจะมาชวนท่านผู้ชมคุยเล่นๆนะครับว่าถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้เรือฟริเกตลำใหม่มา เรือที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้เพียงพอที่จะป้องกันและรักษาอธิปไตยทางทะเลของเราได้หรือไม่ แต่ก่อนที่จะพูดถึงจำนวนเรือนะครับ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นถึงขนาดแล้วก็พื้นที่ความรับผิดชอบทางทะเลของประเทศเราเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านกันสักหน่อยนะครับ เริ่มจากทางด้านฝั่งตะวันตกครับ ประเทศเมียนมาหรือพม่านี่แหละครับชายฝั่งทะเลยาวประมาณ 1,930 กิโลเมตร แต่ว่าพื้นที่ของพม่านี่เป็นทะเลเปิดตลอดแนว ส่วนประเทศเวียดนามซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันออกนะครับ มีพื้นที่ชายฝั่งทั้งหมด 3,444 กิโลเมตร ซึ่งชายฝั่งก็เป็นลักษณะที่เป็นทะเลเปิดซะส่วนใหญ่คล้ายๆกับพม่าเหมือนกัน ในส่วนของประเทศมาเลเซีย มีความยาวของชายฝั่งรวมทั้งสิ้น 4,675 กิโลเมตร ส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณคาบสมุทรมาเลเซีย หรือว่าที่อยู่ตอนใต้ของไทยนี่แหละครับ มีความยาวประมาณ 2,068 กิโลเมตร แล้วก็มาเลเซียตะวันออกมีความยาวประมาณ 2,607 กิโลเมตร ซึ่งในส่วนของมาเลเซียตะวันออกนั้นก็เป็นทะเลเปิดเช่นกัน ทำให้ประเทศเหล่านี้สามารถครอบคลุมเขตเศรษฐกิจจำเพาะทางทะเลได้ไกลจากชายฝั่งถึง 200 ไมล์ทะเล ในขณะที่ประเทศไทยมีความยาวชายฝั่งถึง 3,219 กิโลเมตร ซึ่งดูเหมือนไม่น้อย โดยที่มีความยาวในฝั่งมหาสมุทรอินเดียประมาณ 1,164 กิโลเมตร และอยู่ในฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก หรือด้านอ่าวไทยประมาณ 2,055 กิโลเมตร แต่ด้วยลักษณะทางภูมิศาสตร์ทางทะเลของอ่าวไทย เราต้องแบ่งพื้นที่ทางทะเลกับกัมพูชาและเวียดนาม ก็ทำให้พื้นที่ เศรษฐกิจเฉพาะทางทะเลของเราไม่ได้กว้างนัก มีแต่ทางด้านอันดามันเท่านั้นที่มีพื้นที่ในบางส่วนเป็นทะเลเปิดเขตพื้นที่ค่อนข้างจะกว้าง และก็คงไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประเทศหมู่เกาะสองประเทศนั้นเขามีพื้นที่ทางทะเลกว้างใหญ่มหาศาล ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกันจริงๆแล้ว ประเทศไทยของเรามีพื้นที่ทางทะเลไม่ได้ใหญ่โตมากมายนัก ประกอบกับลักษณะทางภูมิศาสตร์เอื้ออำนวยให้เราสามารถป้องกันภัยจากทางทะเลได้ง่ายกว่าประเทศอื่นๆตามความคิดของผมนะครับ ก็ได้เห็นขนาดพื้นที่ทางทะเลของแต่ละประเทศกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะย้อนกลับมาพูดคุยกันถึงในเรื่องตอนแรกนะครับว่าเรือรบที่เรามีอยู่ในขณะนี้มีเพียงพอต่อการป้องกันอธิปไตยทางทะเลของเราหรือเปล่าคำตอบของคำถามนี้มันต้องขึ้นอยู่กับว่าป้องกันจากภัยคุกคามระดับไหน ถ้าเป็นภัยคุกคามระดับภูมิภาคในประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศใกล้เคียง อันนี้ผมว่าเรายังมีความสามารถที่จะปกป้องและรักษาอธิปไตยรวมถึงผลประโยชน์ทางทะเลของเราได้ เพียงแต่ว่าจะต้องมีการปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพอาวุธให้กับเรือที่เรามีอยู่ในระดับหนึ่ง โดยในวันนี้ผมจะไม่พูดถึงการที่เราจะมีการต่อเรือฟริเกตสมรรถนะสูงใหม่ๆนะครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับว่ามันควรจะมีของใหม่ แต่ว่าในกรณีนี้เราพูดถึงว่าถ้าเรายังไม่มีของใหม่ เราจะทำยังไง และเรือที่ผมจะกล่าวถึงต่อไปนี้นะครับ ผมจะนำมาเฉพาะเรือที่มีขนาดสมรรถนะและก็อายุการใช้งานที่สามารถใช้ในการสู้รบได้ โดยที่ผมจะประกอบกำลังเรือเป็นกองเรือ2กอง กองเรือที่1ประกอบด้วยเรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือบัญชาการอาวุธหลักได้แก่เฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ S-70B จำนวน6ลำ ในกองเรือประกอบด้วยเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช เรือหลวงนเรศวร เรือหลวงตากสิน เรือหลวงรัตนโกสินทร์ เรือหลวงปัตตานี และเรือหลวงนราธิวาส กองเรือที่2มีเรือหลวงช้างเป็นเรือบัญชาการ ในหมู่เรือประกอบด้วยเรือหลวงเจ้าพระยา เรือหลวงบางปะกง เรือหลวงกระบุรี เรือหลวงสายบุรี เรือหลวงคำรณศิลป์ เรือหลวงทยานชน เรือหลวงล่องลม เรือหลวงกระบี่ และเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงว่าทำไมผมถึงได้จัดกองเรือออกเป็นลักษณะนี้นะครับ โดยกองเรือที่1ก็จะเห็นว่าเป็นเรือที่ค่อนข้างจะมีความทันสมัยกว่า ดังนั้นก็เลยมีเรือในกองเรือน้อยกว่าคือ7ลำ โดยในขณะนี้เรือ4ลำได้แก่เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช เรือหลวงนเรศวร เรือหลวงตากสิน และเรือหลวงรัตนโกสินทร์ได้ติดตั้งระบบและแท่นยิงขีปนาวุธแบบพื้นสู่พื้นไว้กับเรืออยู่แล้ว ซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยจะมีขีปนาวุธประมาณ32นัด แล้วก็มีข่าวมาว่าทางกองทัพเรือจะทำการติดตั้งแท่นยิงขีปนาวุธแบบพื้นสู่พื้นให้กับเรือหลวงปัตตานีและนราธิวาส ซึ่งถ้าติดตั้งแท่นยิงขีปนาวุธให้กับเรือทั้งสองแค่ลำละ4แท่นยิง ก็เท่ากับว่ากองเรือนี้มีขีปนาวุธแบบพื้นสู่พื้นถึง40ลูกเลยทีเดียว และเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชยังสามารถติดตั้งช่องยิงขีปนาวุธในแนวดิ่งเพิ่มได้อีกด้วย ในด้านการค้นหาและต่อต้านเรือดำน้ำเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช เรือหลวงนเรศวร เรือหลวงตากสิน มีศักยภาพความสามารถในการค้นหาและต่อต้านเรือดำน้ำได้ ประกอบกับเรือหลวงจักรีนฤเบศร ถ้ากองทัพเรือจัดหาเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำมาให้ ครบ 6 ลำได้ก็จะเพิ่มศักยภาพในการค้นหาและต่อต้านเรือดำน้ำและเรือทุกลำในหมู่เรือเว้นเรือหลวงรัตนโกสินทร์ยังมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ซึ่งถ้ามีงบประมาณทางกองทัพเรือก็น่าจะหาเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำขนาดเล็กมาประจำบนเรือแต่ละลำเพื่อเพิ่มศักยภาพในการค้นหาและต่อต้านเรือดำน้ำให้มากขึ้นไปอีกทีนี้เรามาดูในกองเรือที่2กันบ้างครับกองเรือที่2มีเรือหลวงช้างเป็นเรือบัญชาการในกองเรือประกอบด้วยเรือหลวงเจ้าพระยาเรือหลวงบางปะกงเรือหลวงกระบุรีเรือหลวงสายบุรีซึ่งทั้ง4ลำนี้เป็นเรือในชั้นเดียวกันติดตั้งระบบและแท่นยิงขีปนาวุธแบบพื้นสู่พื้นจำนวน32ลูกเมื่อรวมกับเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ก็จะทำให้มีขีปนาวุธแบบพื้นสู่พื้นจำนวน40ลูกเช่นเดียวกันกับกองเรือที่1นอกจากนี้เรือหลวงช้างเองถึงแม้ว่าจะออกแบบมาเพื่อเป็นเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่แต่ว่าด้วยความใหญ่โตแล้วครับทำให้น่าจะมีพื้นที่สำหรับจะติดตั้งขีปนาวุธพื้นสู่พื้นและขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มเติมได้อีกในด้านการค้นหาและต่อต้านเรือดำน้ำ เรือหลวงช้างเองก็มีพื้นที่ดาดฟ้าเรือสำหรับบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้ประมาณ3ลำนอกจากนี้เรือหลวงกระบุรีเรือหลวงสายบุรีเรือหลวงกระบี่เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ก็มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กสามารถจะให้เฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำขนาดเล็กอย่างเช่นเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำแบบซุปเปอร์ลิง300ของกองทัพเรือลงจอดได้ด้วยก็จะทำให้กองเรือที่2นี้มีเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำได้ถึง7ลำนอกจากนี้ในกองเรือที่2นี้ยังมีเรือตรวจการปราบเรือดำน้ำโดยเฉพาะอีก3ลำได้แก่เรือหลวงคำรณศิลป์เรือหลวงทยานชนและเรือหลวงล่องลมเมื่อประกอบกำลังกันเข้าแล้วก็จะเห็นได้ว่าความสามารถในการค้นหาและต่อต้านเรือดำน้ำก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากองเรือที่1เลยรวมถึงเรือหลวงเจ้าพระยาบางปะกงกระบุรีและสายบุรีก็มีระบบค้นหาและต่อต้านเรือดำน้ำเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะเป็นระบบที่เก่าแล้วแล้วก็ตรวจหาได้ในระยะสั้นแต่ก็มีส่วนเสริมในการที่จะต่อต้านเรือดำน้ำได้เช่นเดียวกันเรืออีกลำหนึ่งคือเรือหลวงกระบี่ซึ่งเรือลำนี้ไม่สามารถจะติดตั้งขีปนาวุธแบบพื้นสู่พื้นได้เพราะว่าไม่ได้รับการออกแบบมาตั้งแต่ต้นแต่อย่างไรก็ตามด้วยขนาดของตัวเรือก็น่าจะสามารถจะติดตั้งระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นได้นะครับซึ่งถ้าสามารถจะหาจุดติดตั้งได้4จุดจุดละ6นัดก็เท่ากับว่าจะมีขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ24 นัดสำหรับช่วยในการป้องกันขบวนเรือตามที่กล่าวมาครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าจัดกองเรือในลักษณะนี้นะครับก็จะทำให้กองเรือทั้ง2กองนี้มีขีดความสามารถและสมรรถนะไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยครับซึ่งการวางกำลังเราสามารถจะวางกองเรือกองหนึ่งไว้ในฝั่งอ่าวไทยและอีกกองหนึ่งในฝั่งทะเลอันดามันและในความคิดของผมนะครับคือเรือเหล่านี้เนี่ยจะไม่ใช้ในการออกลาดตระเวนแล้วจะใช้เมื่อทำการฝึกในวงรอบเท่านั้นอาจจะเป็น3เดือนฝึกกระบวนเรือครั้งหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็จอดเพื่อการซ่อมบำรุงแล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อม ในด้านของการลาดตระเวนทางทะเลนะครับ ทางกองทัพเรือก็ควรจะจัดหาเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลหรือว่าโดรนขนาดใหญ่มาใช้ในการลาดตระเวนแทน ซึ่งจะให้พื้นที่ในการตรวจการที่กว้างกว่าและรวดเร็วกว่า ในกรณีที่พบเห็นหรือว่ามีผู้กระทำความผิดทางทะเล ก็สามารถจะใช้เรือตรวจการปืนที่เรามีอยู่จำนวนมาก หรือว่าเรือตรวจการชั้นต่อ 997 เข้าปฏิบัติงานก็ได้ ทีนี้ก็อาจจะมีบางท่านนะครับบอกว่าเรือขนาดนี้เนี่ยไม่สามารถออกปฏิบัติการทางทะเลไกลๆได้ ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่หรอกครับ ดูอย่างเรือยอชต์หรือเรือใบขนาดเล็กๆสิครับ เขายังเดินทางข้ามมหาสมุทรกันมาได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรือตรวจการปืนที่มีขนาด 40 50 60 เมตรทำไมจะไม่สามารถปฏิบัติการทางทะเลในระยะไกลได้ เพียงแต่ว่าเป็นการออกปฏิบัติการแบบมีเป้าหมาย คือไม่ใช่ไปตระเวนไปเรื่อยๆ แบบเรือขนาดใหญ่ แต่ว่าออกไปเมื่อมีเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ซึ่งได้รับการชี้เป้าหมายจากเครื่องบินหรือว่าอากาศยานแล้วเท่านั้น ซึ่งผมว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยจะสามารถประหยัดงบประมาณของกองทัพเรือลงไปได้มากเลยทีเดียว ในส่วนของเรือรบ ซึ่งเราจัดอยู่ในกองเรือทั้งสองนี้ ก็จะช่วยให้สามารถยืดอายุการใช้งานของเรือไปได้อีกไม่น้อยกว่า 15 ปีด้วยกัน ซึ่งถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยรูปแบบของการสู้รบหรือว่าอาวุธเนี่ยคงจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว การใช้เรือขนาดใหญ่ๆ ผมว่าอาจจะไม่ใช่รูปแบบหรือกลยุทธ์ในการสู้รบอีกต่อไปแล้วก็ได้ แต่ในระหว่างนี้และในสถานการณ์แบบนี้ที่ประเทศไทยเรายังไม่มีงบประมาณด้านการจัดซื้ออาวุธอย่างมากเพียงพอ แล้วก็มีคนที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าเห็นต่างอยู่ในขณะนี้นะครับ เพราะว่าในหลายประเทศแม้แต่ประเทศใหญ่ๆ เขาก็เพิ่มกำลังรบเพิ่มกำลังทหาร แล้วก็งบประมาณทางอาวุธกัน แต่ในประเทศเรานักการเมืองแล้วก็คนบางกลุ่มยังเรียกร้องให้เราลดกำลังทหารกันอยู่เลย ดังนั้นนะครับผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อคิดเล่นๆนะครับว่าถ้าเรามีอาวุธแค่นี้เราจะทำอย่างไรให้กองทัพโดยเฉพาะกองทัพเรือของเราเข้มแข็งให้ได้มากที่สุดในการที่จะปกป้องและรักษาอธิปไตยความมั่นคงของชาติทางทะเลได้ ก็วันนี้คุยยาวเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาถึงจุดนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ